ฝึกอ่านคำสระอือ เด็กๆรู้จักสระอือกันไปแล้ว ทั้งแบบมีตัวสะกดและก็ไม่มีตัวสะกด วันนี้คุณครูมาชวนเด็กๆเล่นเกมกันค่ะ วันนี้ที่นี่มีลูกโป่งเต็มเลย เด็กๆเห็นลูกโป่งคำสีแดงที่อยู่ข้างๆครูไหมคะ เมื่อเด็กๆเห็นแล้ว คุณครูจะไปชวนเด็กๆค่ะ มองลูกโป่งที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แล้วเรามาอ่านคำสระอือที่อยู่บนลูกโป่งสีน้ำเงินให้ทันเวลา ก่อนที่มันจะเปลี่ยนกลับเป็นสีแดงกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ เมื่อพร้อมแล้ว เริ่ม เก่งมากค่ะ ยืด ยออือดอยืด คืบ คออือบอคืบ คือ คออือคือ อืด ออือดออืด กือ กออือกือ ยืม ยออือมอยืม รื่น รออือนอรื่น โอ้โห เด็กๆของคุณครูตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกกันทุกคนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาษาไทยง่ายนิดเดียว ฟังบ่อยๆ พูดบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ และอย่าลืมเขียนบ่อยๆนะคะ